เพื่อนๆถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปสอบถามดูราคากันนะครับเพื่อนๆมา โอ้
ใช่ใช่ลูกค้ามา
ฮะ สุกยังเนี่ย อะไรเอาเอาสักลูกดิ
เอาเนื้อพอดีกินนะพี่
เอาหามๆนะ
อ๋อหั่น
เออ
เอาติดกรอบเหรอ
ครับ
เอาลูกใหญ่ไหม เอาลูกเนี้ย
เอา ไม่ไม่เอาพอประมาณนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันตังค์จะไม่พอ
ประมาณลูกนี้เลยงั้น เอาติดกรอบ
ครับ
กินตอนไหนอะพี่ กรอบอย่างเงี้ยทานไหม
โอ้นี่อันนี้แข็งไป
นี่กรอบมันแก้ว
อันนี้แข็งไป
อืมอืม ลูกนี้สุกแล้วนะกดลงนิดนึงพอดีอ่ะ
ได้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 
อันนี้กรอบหวานมันเนื้อดีด้วยลูกเนี้ย ผิวมันเนียนดีทุเรียนเท่าไหร่ลูก
อ่า
อันนี้สองโลแปดขีด อ่ะ
แปดขีด
คูณให้เขานั่งดีๆ เตรียมห่อร้อนแล้วเนี่ย
<laughs>
เตรียมห่อทุเรียนเลย พอเหรอลูกเดียวพี่
สองแปดใช่ลุง
สองจุดแปดคูณร้อยสี่สิบ แต่คนเป็นก็ไม่ลงมาหรอกสบายจัด
สามร้อยเก้าสองครับ
แต่คนลำบากก็ลำบากไปเถอะ ปล่อยให้อยู่กันเองเนาะ
พอดีไหมอ่ะ
ไม่มีนะครับไม่มีใบเดียวนั่นแหละถือมาใบเดียวเลย
โอนได้นะ
ฮะ
โอนได้นะ
ไม่มีแอปหรอกผมไม่ใช้แอป <laughs> ไม่ได้ใช้แอปเลย ไอ้ดูเนื้อหน่อยพี่
ก็ดี
โอ้โห
อร่อยนะเนี่ย แต่ภูเล็กมันจะตึงกว่านี้หน่อยเนี่ยสวยมากเลยนะพี่
ครับ เออ
เนี่ย อันนี้แสงร่มมันออกทองทอง ถ้าเกิดไม่โดนแสงร่มมันดูเหลือง สีธรรมชาติ ร่มมันแดงไง รอเข้าฤดูอีกหน่อยนึง แต่ขายไปก่อนช่วงนี้ทุเรียนไม่มีขายหาขายยาก เออทำดีๆลูกความไม่มีดี
ถูกหวยกันไหมเนี่ย
ถูกโอ้ยถูกสองตัวล่างไง
เนอะ
คือใต้ดิน
มันอั้นด้วยนะเนี่ยมัน
เออ
เลขเจ็ดห้า
ตัวสองตัวบนผิดแต้มเดียว
เจ็ดห้าห้าเจ็ดอั้น
ที่สองตัวบนผิดแต้มเดียว อ่ามาเอามาสิอะไรของเองเนี่ยสั่นอยู่ได้ แต่ละคนที่ไม่มาตรฐานเลยทำงานอ่ะพวกมึงอะน่าเบื่อ